โรงเรียนขุนยวม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขตหนึ่ง เปิดทำการสอนระดับอนุบาลชั้นปีที่สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น สามร้อยเจ็ดสิบสี่ คน วิสัยทัศน์โรงเรียนขุนยวม ภายในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จัดการศึกษาขั้นพื้นฐานให้เด็กชาติพันธุ์อย่างเสมอภาค ทั่วถึง มีคุณภาพ อัตลักษณ์โรงเรียนขุนยวม ร่าเริงแจ่มใส ร่วมใจทำงาน รักการกีฬา เอกลักษณ์โรงเรียนขุนยวม ชนเผ่าสามัคคี
ครับจากสถานการณ์ครับโรคโควิด สิบเก้า ในโรงเรียนขุนยวมนะครับ เราจะเห็นได้ว่ามีประกาศจากของจังหวัดตามนโยบายของผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาแม่ฮ่องสอนเขตหนึ่ง ท่านดอกเตอร์พุทธชาติจันดำให้นโยบายกับโรงเรียนในสังกัดนะครับที่มีการดำเนินการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียน ในสภาวะที่ไม่ปกตินี้นะครับจะเห็นว่าบางโรงเรียนนะมีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่มีการเฝ้าระวังโรคโควิด สิบเก้า นะครับ โรงเรียนขุนยวมมีความตระหนักนะครับแล้วก็มีการเฝ้าระวังโดยการประสานงานกับผู้ปกครองนักเรียนนะครับชุมชนและก็นักเรียน ซึ่งเราได้จัดสร้างเครือข่ายในการเฝ้าระวังเกี่ยวกับโรคโควิด สิบเก้า ในครั้งนี้ โรงเรียนขุนยวมเน้นความสำคัญเรื่องการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้นักเรียนได้รับประสบการณ์ในการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนขุนยวม โดยมีการสื่อสารกับโรงพยาบาลขุนยวมนะครับอำเภอขุนยวม และก็ผู้ปกครองนักเรียน เพื่อเฝ้าระวังในการควบคุมดูแลนะครับแล้วก็ป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ที่อาจจะเกิดขึ้นในสถานศึกษา
โรงเรียนขุนยวมประกอบด้วย นักเรียนที่มาจากหลายหมู่บ้าน และหลากหลายชาติพันธุ์ ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อให้มีความเหมาะสมต่อการรับมือ กับสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โรงเรียนได้สำรวจความพร้อมของผู้ปกครองและนักเรียนว่า มีความพร้อมในการเรียนในรูปแบบใด โดยใช้แบบสอบถามออนไลน์ ผ่าน Google Form พบว่า ผู้ปกครองยังมีความเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยของลูกและบุตรหลาน หากเกิดสถานการณ์วิกฤต จึงเห็นสมควรให้โรงเรียนจัดกิจกรรมการสอนแบบ on hand โดยให้ผู้ปกครองมารับเอกสาร แบบฝึกหัด ใบงาน กลับไปทำที่บ้าน จำนวน สองร้อยเก้าสิบแปด คน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบเก้าจุดหกแปด ครูมีการเพิ่มช่องทางการติดต่อนักเรียน ผ่าน เฟซบุ๊ก ไลน์ และโปรแกรม Google Meet เพื่อสอบถามผลการเรียนรู้ในแต่ละวัน และอธิบายเนื้อหาที่นักเรียนไม่เข้าใจเพิ่มเติม โดยมีรายละเอียดการจัดการเรียนการสอนแบบ On Hand ดังนี้ กำหนดการรับหนังสือเรียน แบบฝึกหัด ใบงาน ค่าเครื่องแบบนักเรียน ค่าอาหารกลางวัน โดยเว้นระยะห่างการมารับของแต่ละชั้น และมีกำหนดส่งและรับใบงานเพิ่มเติมห่างกันหนึ่งสัปดาห์ รวมสามครั้ง
ในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ผู้ปกครองมีความห่วงใยลูกหลานของตัวเองที่ต้องมาเรียนในโรงเรียน ทางโรงเรียนได้จัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียนโดยการเรียนที่บ้าน โดยที่มีครูนำใบงานนะคะ มาให้นักเรียนแล้วก็มีค่าอาหารกลางวันให้กับนักเรียน แล้วให้ผู้ปกครองเป็นคนช่วยสอน ในช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงเวลาของที่ผู้ปกครองเนี่ยได้มีเวลาให้กับนักเรียนนะคะ แล้วแบบฝึกหัดแต่ละอย่างคุณครูก็จะสอบถามมาตลอดว่าแบบฝึกหัดเป็นยังไงนะคะ มีการสอบถามมาทุกๆครั้ง ถึงแม้ว่าการจัดการเรียนการสอนในโรงเรียนอาจจะเปลี่ยนไปนะคะ แต่ว่านักเรียนเนี่ยก็มีการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง
ในช่วงเวลาตอนที่โควิดระบาดทำให้โรงเรียนของเราต้องปิดเทอมไปโรงเรียนไม่ได้ครูได้เอาใบงานมาให้ผมทำที่บ้าน พอผมทำเสร็จ ผมก็ได้ไปช่วยพ่อแม่ เพื่อแบ่งเบาภาระ แล้วได้ไปสอนการบ้านให้น้องๆที่อยู่เป็นเพื่อนบ้าน และผมก็มีความสุขที่ได้เรียนที่บ้านครับ